มาดูเรื่องของการคุมเข้มช่วงเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันบ้างค่ะก็มีการตรวจเข้มอย่างเต็มที่นะคะโดยทางด้านของนายอำเภอหาดใหญ่ก็เปิดเผยค่ะว่าตอนนี้มีการเน้นมาตรการคุมเข้มในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางหลักและเส้นทางรองค่ะคุณณรงค์พร ณ พัทลุงนายอำเภอหาดใหญ่ค่ะเปิดเผยว่าเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงตอนนี้นะคะมีการเน้นมาตรการเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่โดยเฉพาะการรักษาความสงบในพื้นที่ เจ็ด อำเภอในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะรวมไปถึงอำเภอหาดใหญ่ด้วยบอกว่าเน้นการเตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะนอกจากนี้ค่ะได้มีการสั่งคุมเข้มนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาค่ะเน้นให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงตรวจค้นค่ะจุดเสี่ยงทั้งพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะชุมชนสะพานดำชุมชนหาดใหญ่ในตามห้องเช่าห้องพักเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้กลุ่มผู้ก่อเหตุการณ์ความไม่สงบเข้ามาแฝงตัวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่แล้วก็มีการเน้นย้ำแก่เจ้าหน้าที่ให้ตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายเน้นไปทางอาวุธปืนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และบุคคลแปลกหน้าค่ะนอกจากนี้ก็มีการตั้งจุดตรวจนะคะในพื้นที่เส้นทางหลักและเส้นทางรองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะแล้วก็มีการทำงานร่วมกันทั้งทางตำรวจทหารและก็อสกว่า สองร้อย คนจะมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกำลังตั้งจุดตรวจจุดสกัดลอยตลอดเวลาเพื่อไม่ให้มีช่องโหว่หรือช่องทางเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะส่วนเรื่องของข้อมูลก่อนหน้านี้ที่มีกระแสข่าวมาว่ามีรถยนต์ต้องสงสัยกว่า สิบ คันแหกด่านความมั่นคงบ้านควนมีดในอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะเข้ามาในพื้นที่บ้านเรานั้นเรื่องนี้ทางนายอำเภอหาดใหญ่เองก็บอกว่าไม่เป็นความจริงเพราะว่ากำลังพลหรือเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านของพื้นที่ด่านความมั่นคงบ้านควนมีดนั้นจะมีการซ้อมแผนเผชิญเหตุการณ์ต่างๆอยู่เป็นประจำแล้วก็ที่สำคัญเหตุการณ์นี้ยืนยันว่าเป็นข่าวลืออย่างแน่นอนไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของนายอำเภอหาดใหญ่ค่ะโดยคุณณรงค์พร ณ พัทลุงค่ะ
ผมว่าตอนนี้นะครับทั้งทหารทั้งตำรวจเขาพร้อมนะครับเราจะมีด่านทั่วไปนะครับที่หน้าสวนสาธารณะที่สถานีตำรวจคอหงส์ก็ตั้งประตูร้อยแปดก็ตั้งนะครับแมคโครแทบจะเข้าหาดใหญ่ทุกสายเราตั้งด่านหมดเลยทั้งตำรวจอำเภอทหารร่วมกันนะครับให้มั่นใจได้ว่าปลอดภัยนะครับยิ่งบริเวณไข่แดงเราจะปิดถนนหมดแล้วจะตรวจมีตัวสแกนวัตถุระเบิดมีตัวสแกนทุกอย่างนะครับเราต้องมีทั้งทุกฝ่ายทหารตำรวจชุดกอบกู้ระเบิดอะไรแล้วก็มีพร้อมนะครับคิดว่าสงกรานต์ปีนี้หาดใหญ่สนุกนะครับจะเห็นว่าการเข้ามาก่อเหตุนี้ทำยากมากหลังตอนนี้เราก็เข้าไปดูเข้าไปเน้นย้ำผู้นำชุมชนแนวร่วมนะครับของเราว่าดูถ้าคนแปลกหน้าเข้ามาให้ รายงานเราแล้วก็เน้นย้ำว่าอย่าให้คนแปลกหน้าเข้ามาพักมาฝังตัวมามั่วสุมเห็นว่าช่วงนี้เรื่องอาวุธปืนเนี่ยจะน้อยลงมากนะครับเจ้าที่ตำรวจกับทางอำเภอจะตั้งด่านตรวจอาวุธปืนเป็นหลักนะครับและเราจะมีการตรวจค้นนะครับบ้านเช่ารีสอร์ทบริเวณหลังวัดแห่งในสะพานเหล็กทั่วไปที่เกตที่สังเกตว่าจะมีการมาฝังตัวอยู่นะครับเราในหาดใหญ่เนี่ยไข่แดงก็คือตัวเมืองถ้ารอบนอกแข็งเนี่ยเราก็สามารถดูแลได้นะครับเพราะฉะนั้นการตั้งด่านสกัดด่านลอยจะต้องเป็นเรื่องหลักในการทำงาน
ช่วงนี้ใครที่ขับรถขับราในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาเองก็ขอความร่วมมือค่ะ ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ในการตรวจค้นสิ่งผิดปกติต่างๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขอตรวจดูเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าใบอนุญาตการขับขี่ นี่เป็นหนึ่งในแผนมาตรการป้องกันเหตุความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ